Nope.
โอเค สวัสดีค่ะทุกคน เราจะมาเนรมิตหน้าน้องทิพย์นะคะ เป็นอินเตอร์แบบสาวผิวสีนะคะ วันนี้ดิฉันก็จะมาแบบผิวสีเข้มนิดนึงเห็นไหม จริงๆไม่ใช่ผิวสีนี้ แต่ก็อยากจะแบบออกน้ำผึ้งน้ำผึ้ง ก็เลยลองฟาดมาดู สามารถกดไลค์กดแชร์นะคะ ไป ที่เฟซส่วนตัวกันได้นะคะ เราก็จะมาเริ่มแต่งหน้าน้องทิพย์กันแล้วนะคะ ก็จะเริ่มจากการลงรองพื้นนะคะ เห็นไหมคะ ขนาดสี รองพื้นที่เข้มที่สุดเนี่ย ยัง เข้มกว่าสีผิวน้องเลยนะคะ ก็จะใช้สีอ่อน drop ลงมานิดนึง หรือจะเอาเข้มอย่างนี้เลย เพราะว่ารองพื้นที่ครูใช้เนี่ยครูจะใช้แกว่มจะใช้รองพื้นที่เป็นสีโทนเข้มสุดเลยกับสีโทนอ่อนสุดเลย แล้วสามารถเอามาผสมกันได้ทุกสีผิวนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมรองพื้นกันก่อนนะคะ ด้วยความเป็นอินเตอร์นะคะ ก็ จะไม่เน้นความขาวเลย แต่เน้นความเนียนนะคะ นี่ก็จะให้เห็นนิดนึงนะคะว่าน้องอาจจะมีรอย สิวอยู่นะคะ เดี๋ยวดูว่ารองพื้นเนี่ยกลบได้หมดเลย ค่ะ ก็ ผสมรองพื้นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะลงรองพื้นเลย ค่ะ ลงที่บริเวณจุดที่มีปัญหาก่อนเลยนะคะ เวลาลงรองพื้นก็ลงให้เสร็จ ทีละข้างข้างไปนะคะ กลิ่นรองพื้นดิฉันชอบมากเลยนะคะ รองพื้น UX10 ที่ดิฉันใช้เนี่ยกลิ่นหอมสดชื่น แต่งหน้าไปก็มีความสุขค่ะ สีนี้ครูก็จะลงให้สีรองพื้นเนี่ยเข้มกว่าสีผิวไปอีกนะคะ1 step นะคะ เพราะดิฉันอยากได้แบบ เข้มๆอ่ะ นี่เป็นอะไรมากไหมคะครู นี่ลงรองพื้นเสร็จนะคะ ก็จะเป็นการลงแป้งฝุ่นนะจ๊ะ ลงไม่ต้องเยอะเลยค่ะ ลงแค่บางเบานะคะ ก่อนลงเราก็จะนี้นะคะ เราจะลงแค่เบาๆเพื่อให้หน้าเนี่ยมีความชุ่มชื้นอยู่นะคะ เพราะว่าน้องไม่ใช่คนหน้ามันด้วยนะคะ แล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปนะคะ ก็จะลงแค่นี้เองค่ะ เบาๆนะคะ แป้งฝุ่นน้อยๆเลยนะคะ Artistry Powder Fill นะคะ สี Beach อันนี้นะคะก็จะสว่างๆแบบนี้นะ ก็ใช้สีสว่างนะคะ ลงเป็นการทำไฮไลท์ค่ะ ที่พุ่งอยู่แล้วก็ให้พุ่งไปอีกนะคะ น่าจะได้ดูมีมิตินะจ๊ะ เป็นจริงเป็นขั้นตอนการแต่งหน้าที่สำคัญมากนะคะ ที่จะทำให้หน้าเราอะมีมิติแล้วก็มีโครงที่สวยงาม ไม่งั้นนะ ถ้าเราลงสีเดียวบนหน้าเรานะคะ มันจะทำให้หน้าเราอะดูแบนนะคะ แล้วก็ไม่สวย แล้วเราก็จะมา เอ๊ะ ทำไมหนูแต่งหน้าแล้วไม่สวยอย่างเขาเลยคะ หนูก็ต้องไม่ละเลยขั้นตอนนี้นะจ๊ะ วันไหนที่ครูไม่ทำอ่ะ แล้วครูแต่งหน้านี้ออกไปแล้ว บังเอิญไปถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเห็นความแบน ของหน้าตัวเองขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็ลงที่บริเวณ เปลือกตาแล้วก็ใต้ตาด้วยนะคะ ลงแค่บางๆ แค่ให้มันเป็นสีนวลๆนะคะ มีมิติ ขาวขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ครูก็จะลง เป็นลิปมันให้น้องก่อนนะจ๊ะ เริ่มจากคิ้วก่อนเลย โอ้โห ชอบคิ้วน้อง คิ้วน้องมีความอินเตอร์มากนะคะ ก็ใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ สี น้ำตาล น้ำตาลแบบกลางๆนิดนึงนะคะ เขียนโครงก่อนนะจ๊ะ เห็นหน้าน้องทิพย์ใกล้ๆ เห็นหน้าครูแค่นี้พอแล้วเนาะ โอเคค่ะ เวลาเขียนคิ้วนะคะ ก็เขียน เนื่องจากว่าวันนี้เราจะไม่คิ้วตรง เราต้องการความอินเตอร์ เราก็จะใช้คิ้วโค้งๆแบบนี้ของน้องได้เลยนะคะ เขียนให้มันชัดเข้าไปอีก เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้ดินสอเขียนคิ้วแบบ3มิตินะคะ อันนี้ใช้ Artistry Studio นะคะ กันน้ำกันเหงื่อ นะคะ ปัด จากหัวคิ้วค่ะขึ้นมานะคะ ให้เขาตั้งๆ แล้วก็เรียงเส้นค่ะ อันนี้สีที่ใช้นะคะ เป็นสีชัยลาเต้นะคะ เขาชื่อนี้เลยค่ะ ก็ใช้อายแชโดว์นะคะ สีน้ำตาลที่แบบ อันนี้นะคะ สีน้ำตาลนี้นะ หนูมีสีน้ำตาลเขียนคิ้วก็ใช้ได้เลยนะจ๊ะ ก่อนใช้นะคะ แตะที่มือก่อนนะ แล้วก็ลงที่บริเวณหางคิ้วก่อนค่ะ ลงจากหางมาหัวนะคะ หัวนี่ไม่เน้นเลยนะคะ ก็จะเน้นเบาๆ แล้วก็ครูจะเพิ่มความหนาให้มันใหญ่กว่าคิ้วจริงสักนิดนึง ครูก็จะระบายเกินออกมานะคะ ก็จะใช้มาสคาร่านะคะ สีดำนะคะ ใช้ชนิดกันน้ำด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ปาดนะคะ ปาดให้มันแห้งๆเลยนะ แล้วก็ มาปัด ปัดแบบสะบัดสะบัดนะคะ ให้คิ้วมันขึ้นมาค่ะ แล้วเรามาแต่งตากันเลยค่ะ จุดไคลแม็กซ์ที่ยากที่สุด อยู่ที่ตาเนี่ยแหละจ้ะ วันนี้ครูจะใช้ ตาของ palette นี้นะคะ เป็น Fenty Beauty นะคะของรีฮันน่าค่ะ รู้จักรีฮันน่ากันไหมคะเด็กๆ ก็จะเป็นสีแบบนี้นะใน palette ใช้พู่กันนะคะ หัวฟุ้งๆ ใหญ่ๆ อย่างนี้นะคะ ทุกคน แต้มสีขาว ที่มีประกายสีนี้นะคะ แต้มเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยสีมันก็จะออกมาอย่างนี้ นะคะ ก็แต้มที่หลังมือก่อนนะ เอาให้มันฝุ่นฟุ้งๆอ่ะสะบัดออกไป แล้วก็มาลงที่บริเวณ โหนกคิ้ว ใต้โหนกคิ้วค่ะ ไล่ไปจนถึงหัวตานะคะ การที่มีความแบนอย่างนี้ค่ะ ลงสีที่สอง สีที่สองจะเป็นสีชมพูนี้นะคะ ลงทั่วเปลือกตาเลยนะคะ เว้นตรงสีขาวที่เราลงสีขาวไว้เราไม่ทาสีชมพูทับนะ เป็นสีที่สามนะคะ สีที่สามก็จะเป็นสีนี้ค่ะ จะเปลี่ยนพู่กันนะคะ ใช้พู่กันที่เป็นหัวพุ่มๆค่ะ ลงสีที่สามนะคะ ก่อนลงจ้ะ สีที่สามนี้ให้มีความเข้มที่ เบ้าตานะคะ ใช้พู่กัน หัวเล็กๆนะคะหัวตัดอย่างนี้ก็ได้นะแบนๆอย่างนี้ นะคะลงสีที่3นะคะ ลงสีที่4ค่ะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลนี้นะ ลงบริเวณ ชั้นตานะคะไล่มาค่ะ ตรงชั้นตาไล่มาถึงตรง เส้นขนตานะคะ ใช้ พู่กันนะคะ อันใหญ่นิดนึงอ๋อใหญ่ไม่พอใหญ่อีกนะคะพู่กันไซส์ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ จุ่มแป้งฝุ่นนะคะ จุ่มแป้งฝุ่นที่เราใช้แต่งหน้าเลยจ้ะ นะคะจุ่มมาแบบนี้ค่ะแล้วก็ปัดอายแชโดว์ที่ร่วงบริเวณใต้ตาออกนะคะ การทำแบบนี้นะคะแป้งฝุ่นเนี่ยจะไปแทนที่อายแชโดว์นะคะแล้วก็ จะทำให้ เราไม่เป็นแพนด้านะคะ ไม่งั้นสีเรานะคะที่มันหลุดร่วงลงมามันจะกลายเป็น ช้ำเลือดช้ำหนองนะคะดำๆนะคะอยู่ข้างใต้ ลองเทคนิคนี้ไปทำกันดูนะจ๊ะ มาแต่งใต้ตานะคะ แต่งบนตาแล้วเราต้องแต่งใต้ตาด้วยค่ะ หัวค่อนข้างแบนอย่างนี้นะคะที่ไม่ได้ฟุ้งมาก นะคะ แต้ม สีชมพูก่อนนะคะ มองบนเลยค่ะ ลงไลท์นะคะตั้งแต่หางตานะคะไล่ไปถึงหัวตาเลย สีนี้ค่ะ ที่เราใช้แต่งตาบนไปนั่นแหละค่ะ นะคะ สีก่อนสุดท้ายนะคะ ก่อนลงตาก็เหมือนเดิมค่ะจะต้องแตะนะคะลืมตามองบนจ้ะ แล้วก็ลงเหนือสีชมพูขึ้นมานะคะ แค่ถึงไล่ไปเลยบริเวณกึ่งกลางตานิดหน่อยนะจ๊ะ ไม่ต้องถึงหัวตานะ ใช้พู่กันหัวตัดอย่างนี้ จ้ะลงสี น้ำตาลอันนี้ไม่จะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะคะสีสุดท้ายนะ จุ่มมานะคะแล้วก็แตะ ไล่จากกึ่งกลางตาไปห่างนะคะ ใช้สีขาวเหมือนเดิมนะคะ เอาหลับตาก่อนลงหัวตาเนี่ยแหละค่ะ มันจะ ง่ายขึ้นนะคะ อายไลเนอร์สีดำค่ะนะคะ ก็อายไลเนอร์สีดำนะจ๊ะ เขียนขอบตากันค่ะ เขียนแบบเขียน inner ในตาด้วยนะคะ จะไม่เขียนสุดนะคะ เพราะว่า ตรงหัวตาก็ หวานหวานขาวๆ นะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะเขียนแบบอายไลเนอร์นะ โอเคค่ะเนี่ยการเขียน inner นะคะ เนี่ยก็จะทำให้ตาเราอะดู มันเฉี่ยวขึ้นแบบเพิ่มมากขึ้นกว่าไม่เขียนเยอะมากนะคะ ถ้าแต่งวันธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องเขียน แต่ว่าถ้าวันนี้เราต้องการตาเต็มๆนะคะ เราต้องเขียนนะคะ เดี๋ยวเราจะกรีด eye นะคะ for you too ค่ะ black paint นะคะ ก่อนปัดมาสคาร่านะคะครูก็จะใช้เป็น mascara base primer อันนี้ก่อนนะคะ เพื่อเพิ่มความหนา ดูหนาขึ้นให้กับขนตานะคะ ระหว่างที่ครูจะรอให้มันแห้งนะคะ ครูก็จะมาแต่งปาก เลยนะคะ ครูก็จะใช้ เป็น Artistry Studio นะคะ 2 in 1 Matte Lip Crayon นะคะ สี Spices Goddess นะคะ ลงได้เลยก็จะใช้อันนี้นะคะ เปิดมาจะเป็นอย่างนี้ เขียนขอบปากแล้วก็ลงเป็นสีแรกนะ ลิปสติกไม่ได้ลงสีเดียว แต่อันนี้คือสีแรกแล้วก็จะใช้เนี้ยเขียนขอบปากนะคะ ซึ่งปากนะคะก็จะเกินทำปากปกติเลยจ้ะ ครูจะทาลิปสติกให้เกินจาก ปากจริง เล็กน้อยนะคะ ก็ต่อมานะคะเราก็จะ drop ให้สีมันดูนูดๆขึ้นนะคะด้วยลิปสติกอันนี้ค่ะเป็นอันนี้ก็เป็น Artistry นะคะ Signature เป็นเนื้อ matte ของ Signature นะคะ สี Silk Lilac ค่ะ ก็จะให้ความเป็น สีนูดเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ ลงแก้มนะคะครูจะใช้ palette นี้ค่ะ เป็น Artistry Studio Bangkok Edition นะคะ เปิดมาก็จะหน้าตาแบบนี้ ลงสีชมพูนี้ก่อนนะคะ เบาๆ ที่แก้มนะคะ ลงแบบนี้นะคะ เบาๆ แล้วก็ใช้สีนี้ค่ะ ที่มีความเป็นประกายสีข้างบนนี้นะคะ ลง บริเวณเหนือแก้มนิดนึงนะคะ ไล่ไปจนถึงตีนผมเลยค่ะ แล้วก็ตวัดนะคะ ขึ้นมาข้างบนด้วย มาสคาร่าที่ครูใช้ก็จะเป็น Artistry Studio 3 in 1 อันนี้นะคะ กันน้ำค่ะ บิดตรงหัวมันนะคะ เลือกได้ว่าจะปรับเป็น Volume นะคะ ก็คือเพิ่มความหนาหรือเพิ่มความยาว อันนี้ติดขนตาปลอมนะคะ ชนะเลิศนะคะ ติดไปเถอะทุกคน เวลาแต่งสะพรึงสะพรึงติดขนตาปลอมนะ เป็นสาวสวยนะคะ เทียบอันนี้ลุคนี้ตั้งใจนะลุคนี้นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราเทียบกับ before เดี๋ยวทำรูปสวยๆ แล้วก็คลิปวิดีโอสวยๆ ออกมาให้ทุกคนดูนะคะเอามาเห็นหน้าคุณหน่อย นี่หนูดูว่าวันนี้ไม่ได้ฟาดหน้ามานะวันนี้ฟาดหน้ามาเหมือนกัน
แต่ว่า หน้าครูพุ่งมากเลย
เฮ้ย เดี๋ยวถ้าอยากดูนะ เดี๋ยวฉันจะทำคลิปเทคนิคการทำ cat eye อันนี้มัน cat eye ค่ะคุณ มันก็จะพุ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าแนวที่เก๋ๆ น่ารักน่ารักนะ
ใช้เป็น everyday look ได้
ใช
นะคะ
่
ติดไปทำงานได้นะคะลุคนี้
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวน้องพิมพ์พูดความรู้สึกนิดนึงค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ลุคนี้ที่ครูแอมแต่งให้นะคะ ก็รู้สึกว่าโอเคมาก เพราะว่าส่วนตัวเราเป็นคนที่ไม่ค่อยได้แต่งแนวนี้เท่าไหร่นะคะ ก็คือว่ามีความแบบออกสายฝอไปเลย ซึ่งส่วนตัวที่ชอบอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้เทคนิคไปใช้ด้วย
ค่ะ อันนี้เป็นฝอหวานนะคะ แบบไม่แรง ก็พบกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะ ครูแอมกับน้องพิมพ์ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ